รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมชาคริตแย้มนามครับ
ป๊อกกิติพันธ์ครับ
และนี่คือรายการลองเที่ยวดู ยี่สิบห้า Unseen New Series Game
เกมแข่งเที่ยวหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่จะพาทุกคนท่องเที่ยวไปทั่วเมืองไทยกับไลฟ์สไตล์ของผู้เข้าแข่งขันวันนี้ครับ
ใช่แล้วครับผมไปเที่ยวแล้วยังไม่พอ
ครับ
ยังจะไปให้เที่ยวอีกนะครับ เพราะว่าเรามีแพ็กเกจเที่ยวสุดหรูจากการท่องเที่ยวประเทศไทย
ครับ
รอผู้เข้าแข่งขันของเราอยู่ซึ่งเขาต้องมา present ชิงความดีเด่นของแต่ละจังหวัดที่เขาไป
ใช่เลยครับ
นะในรายการของเราเพื่อที่เขาจะได้ไปเที่ยวกันอีกรอบ
ใช่ครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไปเที่ยวที่ไหน แต่ที่แน่ๆเขาไปเที่ยวมาแล้วชัวร์
<laughs> ใช่ครับ
ไปไหนมาบ้างครับ Unseen ของเราในสัปดาห์นี้ครับ
วันนี้นะฮะพังงากับปัตตานีครับ
พังงากับปัตตานีอ้าวเที่ยวนี้ใต้เหมือนกัน
ใต้เหมือนกัน ทะเลสวยเหมือนกัน
ทะเลสวยเหมือนกันได้ไปทะเลทั้งคู่ไหมฮะ
ทั้งคู่ครับ
แต่ที่แน่ๆนะครับผมผู้ตัดสินของเรานะครับ commentator ก็กำลังรออยู่แล้วนะครับผม
ครับ
ดีเจบุโกะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ตั๊กสิริพรครับ
สวัสดีค่ะ
และน้องใหม่ของเราแต่ไม่ใหม่ <laughs> นะครับผมดีเจมะตูม
สวัสดี ขอโทษนะคะ คุณเล่นใหญ่กันนะใหญ่เกินไปอ่ะ
ตบมาเป็นคนสุดท้ายอ่ะและวันนี้ที่แน่ๆนะครับผมจากการท่องเที่ยวประเทศไทย
ครับ ใช่ครับ คุณคุณากรสาริธรนะครับ เลขานุการภูมิภาคภาคใต้ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ
และอีกท่านนะครับผม คุณอธินุชทองศรีนุชนะครับ พนักงานการตลาดหกกองตลาดภาคใต้ครับผม
สวัสดีครับ โอ้วันนี้มาจากภาคใต้ทั้งคู่เลยทั้งคู่เลยไหนเล่าถึงความ unseen หน่อยพี่
Unseen ของพังงาคือเกาะผ้า
เกาะผ้า
เมื่อก่อนนะฮะเกาะผ้าเนี่ยนะฮะก็เป็นเกาะปกตินี่แหละอยู่ห่างจากตัวตลาดบางม่วงอ่ะประมาณ สิบกิโลไม่ไกล
ไม่ไกลอ๋อ
แต่พอเกิดเหตุการณ์สึนามิเนี่ยฮะ พื้นที่ทั้งหมดของบนเกาะครับ
ครับ
หายเกลี้ยง กลายเป็นทรายสีขาวสวยอยู่กลางทะเล
โอ้
โอ้ที่เราเห็นภาพอยู่นี่
ในภาพเลยฮะ
คือเมื่อก่อนมีสิ่งปลูกสร้างอยู่มีต้นไม้เอาเหรอ
มีต้นไม้มีทุกอย่างมีครบเลยครับผม
กลายเป็นเหมือนเหมือนล้นๆเหมือนมาลดีฟเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วปัตตานีเหรอพี่
ปัตตานีเนี่ยฮะเกาะยือลาปีนะฮะ
อืม
แต่เราไม่ได้ไป
อีกแล้ว
อีกแล้วครับ
ไปไม่ถึงเกิดอะไรขึ้นพี่
วันที่ลงเรือเพื่อจะไปเนี่ยฮะ
นะ
พายุเข้าพอดี
คือความตื่นเต้นอีกแล้ว
ใช่ครับ
ก็คือช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่อยู่ดีอากาศเปลี่ยนแล้วก็มีฝนที่ตกกันทั่วประเทศ
อากาศเปลี่ยน ใช่ครับ
ถึงขั้นพายุเลยทีเดียวที่ปัตตานี
ใช่ครับ นี่แหละครับคือ
ไปไม่ถึงแล้วเราไปที่ไหนฮะ
การเดินทางของท่องเที่ยวภาคใต้เนี่ยนะฮะ
อ่า ครับ
เราต้องเช็ค พยากรณ์อากาศให้ดี
ครับ
แล้วก็ไปวัดดวงว่าณวันนั้น
ต้องไปวัดดวงอีกที
จะเกิดเหตุการณ์หรือเปล่า
อ่า
เสียดายมาก
นะงั้นผมว่าเราไปฟังคำเล่าจากนักท่องเที่ยวตัวจริงของเราเลยดีกว่า
ครับผม
วันนี้นะครับผมตัวแทนของพังงาและปัตตานีครับผมน้องต้นน้ำครับ
น้องรักออมสินด้วยครับ
น้องออมสินครับ
ครับผม
และฝั่ง
ปัตตานี
ปัตตานีน้องปอและน้องปาล์ม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มามามาเลย
สวัสดีครับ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 อะไรขนาดนั้นนะฮะ ไม่ต้องกรีดผมกันเยอะก็ได้
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เขาเรียกฝั่งนี้
ออมสิน โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออพี่คิดคะอีกสองคนนี้เขาเลือก แต่สำหรับแม่ใครก็ได้เลยที่ยืนนะ
ครั้งแรกสำหรับมะตูมต้องถามว่าเที่ยวดีหรือว่างานดี
งานดีมากออมสินเห็นแล้วอยากกระปุก
อันนี้ฝั่งจังหวัดอะไรนะฮะพังงาครับผม
พังงา
โอ้พังงาเจอแค่คำขวัญจังหวัดผมนี่ก็กินขาดแล้วเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงสุราษฎร์
ไอ้ตัวนี้มาใหม่เนี่ยตัวนี้มาอะไรเนี่ย
อาถามน้องต้นน้ำกับน้องออมสินก่อน
ครับ
เป็นไงบ้างไปพังงาชิลไหม
โอ้แน่นอนเลยครับผมตั้งแต่เราลงเครื่องนะครับผมระยะทางที่เดินไปที่เราเดินทางไปถึงท่าเรือเนี่ยครับผมก็เยอะนิดนึงเพราะเราไปลงที่ท่าเรือภูเก็ตถูกไหมเราได้ระหว่างนี้เราก็ได้ดูวิวระหว่างทางไปด้วยนะครับผมแล้วจากที่ท่าเรือไปเกาะอีกเราต้องเช็คเวลานะครับผมว่าเราไปถึงเนี่ยเพราะว่ามีน้ำขึ้นน้ำลงถ้าเราไปแล้วเราไม่ได้เช็คเนี่ยน้ำอาจจะท่วมเกาะ ทำให้มัน unseen จริงๆ
นี่ไปลอยกระทงที่พังงาหรือเปล่าเนี่ย
ไปไปลอยกระทงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาดูกันเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าเส้นทางการเดินทางเขาเป็นยังไง
สวยแค่ไหน
แล้วฝั่งเราล่ะตื่นเต้นพายุเข้า
พายุเข้าเลยจริงๆเราต้องไปเกาะยีราปีซึ่งสวยงามมากนะครับแต่ว่าพอดีพายุเข้าเราเลยเปลี่ยนรูทเส้นทางให้สามารถเที่ยวในเมืองปัตตานีแบบน่ารักน่ารักได้
จริงๆนะเกิดจะให้ unseen นะจะให้ปาล์มกับเออปอเนี่ยอยู่ในพายุมันจะลดนะเราเก็บภาพมาพี่ว่าดูภูเก็ต
เก็บภาพหรือเก็บศพฮะ
ไม่แต่จริงแล้วถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปถึงจุดหมายที่เราตั้งใจจะไปแต่ว่าความ unseen จุดอื่นเขาก็มีอยู่แล้วเพราะทุกจังหวัดทุกอำเภอก็จะมีความ unseen ของตัวเองอยู่แล้วซึ่งกำลังพี่กำลังจะบอกบอกว่าปอนี่เป็นผู้มีประสบการณ์เป็น commentator ดูเขา present มาแล้ววันนี้นี่เจอโจทย์หนัก ไปไม่ถึงจุด unseen ที่ตั้งใจที่จะไปด้วย
นอกนอกจากไม่ได้ไปแล้วยังมีเพื่อนร่วมทีมแบบนี้
เดี๋ยวมาดูว่าทีมเขาจะ present ยังไงอย่าลืมว่าเรามีเวลาหนึ่งนาทีนะครับผมในการที่เราจะให้เรา present เพื่อชิงแพ็กเกจเที่ยวสุดหรูจากการท่องเที่ยวประเทศไทยรอเราอยู่พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไปประจำที่ครับ
ครับ
ดีมากเลยอ่ะดีมาก
เขายังไม่ให้ยกครับ
หน้าไปนะเขาหน้าตักอ่ะมันไม่ใช่ หน้ายักษ์อ๋อ